น้ำตาลของกำลังได้ที่แล้วแหละ อาจารย์ โห
พี่คะพี่
อาจารย์
ว่าใครมาขายถังหูลู่อยู่แถวนี้อะค่ะ หนูอยากกินร้านไหนเหรอคะ
สตรอเบอรี่กับองุ่นเสียบไม้แบบนี้ใช่ไหมแล้วเด็กก็เอาไปเคลือบน้ำตาลกรอบกรุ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 บใช่ไหมนี่แหละร้านพี่เองจ้า นี่นะจ๊ะหนูเอากลับไปกินที่บ้านให้อร่อยนะ
หนูกินที่นี่เดี๋ยวนี้
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเลยอ่ะ ดูสิจะเอาอะไรกินเนี่ย ดู TikTok นี่อะไรเนี่ย ถังหูลู่ อะไรเนี่ยเป็นผลไม้เคลือบน้ำตาลน่ะเหรอ หู ไม้ละ80เกือบ100เนี่ยแค่ผลไม้มาเคลือบน้ำตาล แค่เนี้ยก็ได้เงินเกือบ100แล้วเหรอ อ๋อทำบ้างดีกว่า สตรอเบอรี่นี่ซื้อแบบถูกสุดมาจากตลาด1ฟรี1เปรี้ยวปี๊ดชิมมาแล้วเน่าบางส่วนแต่แค่เคลือบน้ำตาลเด็กมันก็ไม่รู้แล้วแหละ ต่อไปองุ่นซื้อแบบถูกมาเหมือนกัน ใน TikTok ที่เราเห็นมันต้องเป็นองุ่นเขียว Shine Muscat อะไรนั่นน่ะใครจะไปซื้อขายละตั้งเป็นพันไม่คุ้มเลยสักนิดเอานี้ดีกว่าซื้อจากตลาดถูกๆแล้วก็มีไม้เสียบแล้วก็น้ำตาลโอ้โหถ้าเกิดว่าเราทำได้30ไม้แล้วขายหมดเนี่ยขายไม้ละ80 บาทก็ได้ตั้ง 2,400 แล้วนะคุ้มมากเลยแล้วก็แค่ใส่น้ำตาลแค่นี้เอง ทำง่ายสุดๆไปเลยใครทำไม่ได้ก็บ้าแล้วเนี่ยมาทำเลยดีกว่าทำเลยดีกว่า น้ำพร้อมน้ำตาลพร้อมทุกอย่างพร้อม เฮ้ยมันต้องใส่น้ำตาลเท่าไหร่นะ ไม่เป็นไรใส่ไปมันก็แค่น้ำตาลใส่มันลงไปอีกใส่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 อีก มันต้องใส่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ไม่ได้ดูสูตรมาแต่มันก็แค่น้ำตาลแล้วก็แค่รอมันละลายแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เคี่ยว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 แล้วก็เอามาราดสตรอเบอรี่กับองุ่นที่เสียบไม้เสร็จแล้วก็รอมันแห้งพอมันแห้งก็จะกรอบๆแค่นี้ก็เสร็จแล้วง่ายมากนะเปิดไฟเลย ระหว่างรอเรามาเสียบไม้กันดีกว่าเอาแบบว่าสตรอเบอรี่สลับกับองุ่นแล้วกัน เสียบไม้เสร็จแล้วทีเนี้ยก็แค่รอน้ำตาลเดือดแล้วก็ชุบได้ ชิวๆน้ำตาลของกำลังได้ที่แล้วแหละ อาจารย์ เอ้ยปิดก่อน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 เฮ้ยทำไงดีเนี่ยทำไงดีเนี่ยโอ้โห ตอนแรกนึกว่าจะทำง่ายๆที่ไหนได้ ไม่ซะแล้วแค่ทิ้งไปเสียบไม้แป๊บเดียวเองอะดูสิโอ้โห เฮ้ยทำไมมันยากขนาดนี้เน ยโหนี่ก็เสียตังค์ไปตั้งเยอะแล้วนะเนี่ยค่าน้ำตาลค่าน้ำโห
พี่คะพี่
จ้า
ว่าใครมาขายถังหูลู่อยู่แถวนี้อะค่ะ หนูอยากกินร้านไหนเหรอคะ
ตอนแรกกะว่าจะปิดร้านเพราะมันเจ๊งแล้วแต่ว่ามีเด็กมาซื้อแล้วทำไงดีอะ
พี่มีตอบไปร้านอื่นดีกว่าถังหูลู่อยู่ไหน
น้องมานี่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 พี่ขอถามเลยหน่อยสิทำไมหนูถึงอยากกินนะไอ้ถังหูลู่อะไรเนี่ยฮะ
หนูเจอใน TikTok มันอร่อยมันน่ากินกินแล้วมันจะกรอบมากมากเหมือนกินเลยค่ะ
อ๋อกรอบกรุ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 บเห็นใน TikTok
ขอพี่ค่ะหนูไปก่อนนะคะหนูจะรีบไปตามหาถังหูลู่ค่ะ
เดี๋ยวน้องร้านที่น้องตามหาก็ร้านนี้แหละนี่ถ้าไม่เชื่อนะดู ฮ่าสตรอเบอรี่กับองุ่นเสียบไม้แบบนี้ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวก็เอาไปเคลือบน้ำตาลกรอบกรุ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 บใช่ไหมนี่แหละร้านพี่เองจ้า
พอพี่ถ้างั้นเดี๋ยวเอาสี่ไม้เลยจ้า
โอ้เอาสี่ไม้เลยเหรอได้จ้ายังไม่ทันทำเสร็จก็ขายดีขนาดนี้ได้ตั้ง320 บาทอ๋อหนูจ้ารอแป๊บนึงนะจ้าโอเค แต่น้ำตาเรามันไม่ได้อ่ะ ทำไงดีทำไงดี อ๋ <gasps> อ คิดออกแล้ว
A few moments later.
น้ำตาลไม่สำเร็จใช้วุ้นแทนก็ได้เด็กแบบเนี้ยซื้อไปมันก็ไม่รู้หรอกมันก็แบบว่าใส่ๆเคลือบๆสตรอเบอรี่องุ่นเหมือนกันนั่นแหละกินไปก็ไม่รู้กินไปก็ไม่รู้ปาเคลือบเลยดีกว่า
พี่คะเมื่อไหร่ถังหูลู่จะเสร็จคะ
รอสักครู่นะน้องคือแบบว่ามันต้องรอให้น้ำตาลมันได้ที่อ่ะต้องอุณหภูมิเหมาะสมด้วยไม่งั้นแต่มันจะพังเพราะว่าพี่ลองอ่ะแล้วมันพังมาแล้วอ่ะจิหมายถึงว่าพี่เป็นผู้เชี่ยวชาญพี่ก็เลยรู้อ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวราดเลยนะน้อง
ค่ะถ้าทเยิ้มๆไปเลยค่ะ
ค่ะราดเลยนะชึบชึบชึบใช่เขาบอกว่าอร่อยมากน้ำตาลของพี่เนี่ยกรอบมากเลยนะน้องรับรองน้องติดใจแน่นอนนะคะ
ว้าวเยอะมากเลย พี่คะขอไปกรอบกบ หนูไปดูใน RNMR มาเขากินแบบกรอบมากเลยค่ะ
นี่น้องเป็นไงน่ากินไหมคะ
น่ากินค่ะ
เดี๋ยวทิ้งให้มันเย็นแป๊บหนึ่งนี่เป็นไงเหมือนที่น้องดูเลยไหม
เหมือนมากเลยค่ะ
รับรองกรอบกรุบกรุบแน่นอนวุ้นมันก็คงจะกรอบอยู่หรอกแหม ไม่มีอะไรจ้า โอเคหนูใกล้แห้งแล้วนะจ๊ะหนูเอาสี่ไม้เนาะก็320 บาทโอเคไหนหนูชี้เลยจ้ะจะเอาไม้ไหนชี้เลยจ้ะไหนไหนไหน
เอาไม้นี้กับไม้นี้
อันนี้เหรอ
อันนี้
อันนี้อ่ะอันนี้กับอันไหนจ๊ะ
แล้วก็อันที่มีสตรอเบอรี่2 อันองุ่น2 อันค่ะ
โอเคค่ะอันนี้ใช่ไหมคะได้เลยค่ะ
แล้วก็
อ่ะอีกสองอันอีกสองอันเอาไหนเอาองุ่นบ้างไหม
เอาอันนี้
เอาอันนี้สองอันนี้นะ โอเคได้เลยค่ะหุยหนูเลือกอันดีๆไปเลยนะเนี่ยตาถึงจริงๆเด็กคนนี้
ว้าว
ชึบชึบเอาไปเลยจ้ะหนู320จ้า เอามาเอามา หนูโอเคเดี๋ยวเอาตังทอนก่อนนะจ๊ะสักครู่นะจ๊ะ
จังทานกันนี่
นี่จ้าหนู เชิญรับประทานให้อร่อยนะคะ เอาไปเลยเอาไปเลยถือถือถือจ้ะ เอาเงินใส่กระเป๋าก่อน
ไอ้มันใส่สุดไม่ได้อ่ะ
ใส่ให้เรียบร้อยไม่ตกไม่ตกอ่ะนี่นะจ๊ะหนูเอากลับไปกินที่บ้านให้อร่อยนะเอาไปรีบไปกลับบ้านรีบกลับบ้าน
หนูไม่เอาหนูจะกินตรงนี้
ไอ้เจ้ยจะกินตรงนี้เหรอ
ใช่
เจ้ยถ้ากินตรงนี้ความก็แตกหมดสิว่าเราไม่ได้ใส่น้ำตาลทำอ่ะอ๋อหนูจ้าหนูคือแบบว่าเอาไปกินที่บ้านดีกว่านะ
ไม่เอาหนูจะกินตรงนี้กลับไปถึงบ้านแล้วเดี๋ยวมันไม่กรอบ
กรอบสิรับประกันนี่นะสตรอเบอรี่เครื่องน้ำตาลของพี่เนี่ยกรอบข้ามวันข้ามคืนเลยจะบอกให้กลับไปกินที่บ้านเปิดแอร์เย็นๆนี่มันร้อนมากเลยนายหนูเปิดแอร์ที่บ้านกินเย็นๆเถอะมันจะเหมือนอยู่เกาหลีญี่ปุ่นเลยนะนะน้องๆ
บ้านหนูไม่มีแอร์ค่ะพี่
อ่ะเฮ้ยไม่มีแอร์อีกอ๋อเปิดพัดลมก็ได้จ้ะลมเย็นๆพัดๆเหมือนกัน
พัดลมก็ไม่มีค่ะพี่
เฮ้ยอะไรก็ไม่มีเลยเรื่องมากอีกเอาเป็นว่ายังไงก็เถอะกลับไปกินที่บ้านเถอะ
ไม่เอาหนูกินที่นี่เดี๋ยวนี้ เฮ้ยทำไมไม่กรอบเหมือนที่หนูบอกคะ
เฮ้ยความแตกทนได้ ทำไมมันไม่กรอบล่ะก็มันเป็นของปลอมนะสิอ๋อหนูพอดีว่าที่หนูเคยดูว่ามันเป็นของปลอมไงคือแบบว่าคนเขาเข้าใจผิดกันคิดว่าถังหูลู่ต้องกรอบนี่แหละสูตรถังหูลู่ของแท้
ฮะที่หนูดูใน TikTok มันเป็นของปลอมเหรอ
ใช่สิปลอมเวลาที่มันกรอบก๊อบก๊อบใช่ไหมของปลอมนี่ฟังนะก๊อบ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 ของก๊อบชัดๆของปลอมไงล่ะ
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่เนี่ยของพี่อ่ะเป็นสูตรถังหูลู่ต้นตำรับเลยนะจะบอกให้แม่พี่อ่ะเป็นคนจีนแล้วแม่พี่ก็เลยสอนมาเป็นไงอร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะ
เป็นไงล่ะ เฮ้ยเด็กมันเชื่อด้วยแฮะ
เย้ได้กินถังหูลู่ของแท้
เป็นไงของแท้ โชคดีนะน้องวันหลังมาอุดหนุนใหม่นะคะ อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมสามไม้ที่เหลือ โอเคเอาไปเอาไป บ๊ายบาย หุยแค่ทำถังหูลู่ของก๊อฟใช้วุ้นก็ได้เงินมาแล้วตั้ง320 บาทคุ้มจริงๆ